กูว่ากูถือกล้องบ่ได้ดอก
ได้ค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู เฮ็ดหยัง มึงถามกู มึงถามกู
โอ้
แซ่บแดง เฮ็ดหยังกินวางสิ
เอามาเก็บซะก่อน
เอาไปยังว่าถามกูเร็วๆ มันฮ้อน
อันนี้มันเป็นตากล้องแทนกูแน่ บ่แล้วดอก
หมาก็ได้ เธอมาเอาหมาไปให้แน่
Nope.
มันบันทึกด้วยมันบ่
จักแล้วถามกูบัด
อ่ะ เอกมันเดินบ่สั่น โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอาหารเกาหลี โอ้ เบิ่งแต่สุดก็ฮู้ว่าสิมาเฮ็ดอิหยัง นี่ หามาเฮ็ดอิหยังกิน คุกคาบรี
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกิน เฮ็ดหยังกิน
คุกคาบรี
แม่นหยังน้อบัดนี้ แปะ แปะ
ก้อยไข่มดแดง
แล้วไป
และก็ข้าว ก็ข้าว
ให้เดาบ่
หยัง
บ่รู้
ก้อยไข่ข้าว โอ๊ย นี่มันปึก
ไข่ข้าว
เอา ผู้ใดบ่เคยได้ยินพาเฮ็ดกิน เนาะ แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนเนาะ ขอกลับสู่สภาพสามัญชนคนบ้านเฮาก่อน โอ้ย ฮ้อนแล้วเนาะ
ฮ้อนนี่หยังคือห่มผ้า
เด้ เฮาต้องเป เฮาต้องปัวเนาะ มาบัดนี้
ใส่เครื่อง เครื่อง
เฮ็ดอิหยังก่อน อ๋อ นี่เครื่อง มีน้ำปลา ปลาแดก เอาบักพริกให้แน่ เห็นบักพริกบ่ นี่เอง นี่ อันนี้ไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงใส่บวกน้องม่วงน้อยอร่อยเลิศ นี่ไข่มดแดงของเฮาเนาะ โอ้ย นี่บักพริกมาแล้ว
ว่ามันเสกมาบัด
เออ นี่น้ำปลา อันนี้ข้าวคั่ว อันนี้ผงประดับชีวิต อันนี้ก็น้ำประดับชีวิตของคนบ้านเฮาเนาะนี่ น้ำปลาแดก แต่เฮาสิบ่ใส่บักนาวเด้ อันนี้คือบักนาวเนาะนี่เนาะ เฮาสิใส่เลมอน นี่เลมอน เฮาใส่เลมอนแทน
นึกว่าเอากินโตเปรี้ยว
ๆ บ่ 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 ไข่มดแดงนี่มันใส่อันฮ้อนเนาะ <laughs> ก้อยไข่มดแดงนี่ใส่อันใบมะกรูดด้วยบ่
ใส่หอม
ใส่หอม อันดับแรกเลย เราก็ใส่ไข่มดแดงของเราลงไปก่อน ก้อยในครกนี่แหละน้อง
เอ้าคือบ่เห็นละบาด
เอาเห็นปะ
อ่ะเห็นเห็น
ซูมลงมา
โอ้กูคือใส่บ่เป็นเนาะ
ซูมลงติล่าติล่ะ เอายกขึ้นไปหา
เออนั่นแหละได้ใจ
ตากล่องมือไหมพี่น้องแมว
เขาว่าอะไรอ่ะ มันกัดกัน เอามันไปเบาเอามันไปเบาเบา
จะบ้าตายรายวัน
ตอนใส่มะม่วงน้อยนะไข่มดแดงอ่ะ
นั่นเอาไปนั่น
โอ้ยหน่อยเห็นบ่เนาะ
เอ็น
เปิดกล้องไปทั่วทิศทั่วแดนหลาย
คนตัวเฮายังนี่แต่ว่ากับบ่ใหญ่ซำนึงดอก
เห็นภาพรวมเลยเด้อ
วัฒนธรรมการกินเราทำได้หมด บ่ได้ว่าขอจำกัดเถือกพิษเอียงเนาะ แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่วัฒนธรรม ก็ได้อยากกินเอาบักพริก ใส่บักพริกลงไป นี่เราจะใส่ข้าวคั่ว อันนี้คือข้าวคั่วนะ
คั่วเองอยู่บ่นี่เด้อเสื้อ
น้ำปลาเล็กน้อย น้ำปลาเล็กน้อยแบบนี้ น้ำปรับชีวิตของคนอีสานอาหารแบบว่า เนี่ยไม่ต้องขาดบ่ได้ต้องใส่ลงไปน้ำปลาแดกหนึ่งบ่วง
มันยังวะเนี่ย
ผงประดับชีวิต
มันคือขวดเกลือจ้ะนะ
มันเลิศมันเลิศ เอ้า ลืมเปิดฝา โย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  เอาสำนีพ่อมันนี่ เอาคนทีนี้คน เอา ซูมเข้ามา เห็นปะเอามาใกล้ๆ
เห็นเห็น
เออ ทีนี้ก็ใส่หอมเนาะ
โอ้ม่วงหน่อยก็กินแห้งละ
กินแห้งก็ปลาแดก จบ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  เออ
เลิศบ่ บ่มึงว่า เลิศเด้ อาหารคอริโคคาบเด ว้ายเหงื่อแตก
แปลบ่ทัน
เอาไปครับคุณเพื่อน โก้ขึ้นไปดิ เคยเชอไป
ก้อยไข่มดแดง
เคยไข่เข้า เคยไข่เข้า เอาทุบไข่ก่อนอันดับแรก แกะไข่ก่อน
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดฮวงข้าว ลมเหนือพัดมาเบาๆ
เอา
Okay. Yeah.
มันลิดหน้าลิดหลังมันแล่น
มันเลิศ มันเลิศเด้นี่
นิ่งๆ
ก้อยไข่แข้ว
กล้องนิ่งๆ นะ
โอ้ย
มันเห็นหน้าคนฮอด
ไข่เข้าเดี๋ยวบ่ใส่ปลาแดกเด้อ ใส่น้ำปลาลงไปก่อน
เข้าใจว่า
EP นี่สิเป็น EP ที่กล้องสั่นเด้อ ถือกล้องนะ
แม่
อ้าว อ้าว อ้าว
จะบ้าตายได้วะ เสียวี
อุ้ย ลืมว่าบ่ใส่บักนาว ห่าขัว
ตัดออกเอา
ก็ต้องใส่อันเลมอน
โอ้ย หมุนติ้วๆ อยู่กล้องก็ได้ มันเป็นหยังมันคือหมุน
กล้องมันเอียงบ่เพื่อน
เออ
กดทางหลังจักสองเทื่อดู
เนี่ย
ได้บ่
บ่
คือบ่ได้
น้ำมะนาวลงไปแล้วนะ ก็ใส่ข้าวคั่ว ชูรส โอ๊ย หาพ่อหาแม่บ่ เนี่ย ไอ้วะ ไม่กิน ไม่กิน
ตากล้องก็บ่รู้เรื่องอิหยัง เอานี่ซูมเข้ามา นี่ซูมเข้ามา ตามเข้ามา ตาม
ซูมเข้ามา
ตากล้องมือใหม่นี่มันยากกู ถือโคกเข้าไปซูมเอาเองมันนี่
เดี๋ยวเลย
จะบ้าตายได้วะ เสียวี
เดี๋ยวเมื่อเก็บยังว่าอยู่มาถือเอาเลย
ลำ
มา มา
เฮ็ด
มา
จะบ้าตายรายวันเสียวี
มาอีกว่านานน่ะ เปล่ามาเด้อ
มาแต่คนอ่ะอย่ามาหมาหมาอย่ามาเอาไปคืน
ผมมา
ซุ่มจังไหน กดตรงไหนว่าบอกกูแม่
มันส้มกระถือเข้ามาก็ได้งับ เออ งับเอ็นเข้ามา
บอกว่ากดตรงไหน
เอียงน่ะเธอเอาซ่อนมาให้นะเธอโอ้ยหวานแห้ง
ก็ตรงมองกลางนี่บ่
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ บาทนี่ เมนูเข้าเสร็จแล้ว
กดมองนี่บ่อันซูม
หวังเนาะเอาอย่างเบา
เอาไหม เทค8เริ่มกดอัดแม่มเอ้ย เอา นี่เนาะ ก้อย 2 ไข่ อาหารโคเรียก้อยคาเมเดแอลก้อยไข่แค่ กับก้อยไข่มดแดงครับก้อยไข่ขาวนั่นแหละ เอาซิมใหม่อันนี้ซิมหลอดที่สวงเพราะว่าบางนึงนี่ลืมกดอัด ก้อยไข่มดแดงเอามองๆหน่อย ง่ายครับง่าย เนี่ยเนี่ย ง่ายครับง่าย เนี่ยเนี่ย เอาพูดดีกว่า ลองให้กินบ้างก็ให้กินบ้าง ว่ามันจะเป็นยังไง เริ่ม กดติดตามนั่นแน่ กดรับจากใครเห็นแน่เริ่มเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดหยัง สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน